มาเจอวันนี้จะแกงหน่อไม้นะคะหน่อไม้พันปี หน่อไม้นี่ได้มาจากโคราชแหละของที่น้องชายปลูกแล้วก็มาซับแล้วก็แช่ไว้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูเลย แช่ฟรีซไว้ แล้วก็เอาออกมาล่าง ทำกินถ้าค่ะมันเดี๋ยวนานไปมันจะไม่อร่อย อันนี้ก็ง่ายๆค่ะพี่อ่าฉันก็ใช้น้ำแล้วก็น้ำใบยะนางพริกแกงโคราช แล้วก็เอาไอ้หน่อไม้ใส่ไปค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสอีกทีหนึ่งเห็ดเราก็มีเห็ดที่บ้านเราอยู่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำปลาร้าปลาร้าเดี๋ยวการปรุงเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอล้างเห็ดเสร็จก่อนเดี๋ยวมาดูต่อนะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเห็ดที่โรงเห็ดของเราเองมันจะล้นหม้อไว้เนี่ย แต่เดี๋ยวมันก็ยุบเนาะ เดี๋ยวก็ยุบ น้ำจากเห็ดก็จะเยอะ เห็ดหลากสีของเราค่ะทุกคน อืม รู้สึกว่ามันจะคนยากอะเนี่ย อืม โอเค เราจะใส่น้ำปลาร้านะ น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า ใส่ไปเลย หนึ่งขวดไม่พอ สองขวดใส่ไป นี่อีกครึ่งขวดโอเคแล้วเดี๋ยวชิมค่อยว่ากัน ใส่ผงชูรสไปหนึ่งช้อน น้ำตาลนิดนึงตัดรส มันจะไหม้ก้นไหมนี่ เอาขึ้นก้นขึ้นมาหน่อย มันจะไหม้ โอเคเดี๋ยวเรารอให้เห็ดมัน สุกนิดนึงเดี๋ยวฉันจะใส่น้ำข้าวเหนียวเนี่ยค่ะโขลกไว้เนี่ย ข้าวเหนียวแช่แช่แล้วก็ตำโขลกไว้ มันจะทำให้มันนึบอ่ะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปเทนะ โอเคเดี๋ยวมาดูต่อ อ่า แก๊สมันไปแต่ฝั่งโน้นว่ะ อ่ะ โอเคเราจะเทน้ำนี่แหละนะ เอาพี่ตายช่วยยกหน่อย อ่ะยกเทเลย อืมตัวนี้ตัวทำให้นึกนะทุกคนโอเค ต้องรีบคน ถ้ามันตกไปอยู่ก้นหม้อแล้วจะใหม่
ที่อันนั้น ถังขุดมัน
เอาคั่วๆน้ำมาก็ได้พี่ ฮอต ตักมาก็ได้มา ได้ เห็นไหม ตัวทำให้นึก ให้เดือดนี่ก็แป๊บก่อนนางเดี๋ยวก็ต่อไปใส่พักกระจกแหละ แดดแดดแดดแล้วอันนี้ ตัวชูโรงนะคะ ใบแมงลักชะอมใบมะกรูด แล้วก็พริกลูกโดด เก็บข้างบ้านเรา ชะอมซื้อเขาเด้อ ยังไม่มีความสามารถไม่มีพื้นที่ปลูก จะมีปลูกอะไม่มีพื้นที่ นี่แหละมันขาดนี่ไม่ได้ดอกแกงเปิด อืมพอใส่ไปนี่มันแม่นมากเลย โอ้ อ๋อ เรียบร้อยนี่ก็ตักราดเขากินไปเถอะที่นี่ จะตักให้คุณจอย คุณจอยแกชอบกินนะ หม้อมันใหญ่มากเลย หม้อเบอร์สี่สิบห้านะคะทุกคนค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้ว น่ากินไหมอ่ะ สวยไหมลูก โอเคปิดฝาเลยเด้อ